ได้เจอที่ไอคอนรอที่พารากอนอ้าวเบลล่ามาไอคอน
ค่ะ
ลืมไปเบลล่า
<laughs>
เอาเลย
เอา feedback ละครก่อนเป็นไงคะ new high ตลอดเวลา
คือเป็นละครเลิศมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ เพราะว่าตอนที่เราถ่ายเราก็เต็มที่แหละ แล้วก็มันสนุกตั้งแต่เราเริ่มอ่านบทเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้แล้ว แล้วพอยิ่งถ่ายจริงมันยิ่งแบบ มันละครอะไร <laughs> ค่ะก็แบบได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะ
เออใช่
แล้วก็มันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คนดูเยอะค่ะ
จริงๆก่อน on air เรามีความกังวลกับเจมส์ไหมว่ามันจะยังไงอะไรยังไง
มันจะต่อกันติดไหมมันจะแบบนู่นนี่นั่นไหม
ไม่ค่ะ คือด้วยความที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย มันก็เลยยิ่งกล้าที่จะต่างฝ่ายต่างเสนอไอเดียของกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ แบบบางทีก็คิดแทนเขา บางทีเขาก็แบบว่าเราลองมาทำอย่างนี้กันไหมมันก็เลยเหมือนได้แบบ explore อะไรใหม่ๆค่ะ
แสดงว่าเราก็ไม่ได้ขายส่วนเดียวคือขายตลกด้วย
<chuckles> ก็คือเป็นคนตลกที่สวยนิดหน่อย
<laughs> เป็นคนสวย
เพราะว่าคนดูบอกว่าเล่นเล่นไปเล่นมาก็เหมือนเบลล่า
เป็นคนสวย เออ
จริงเหรอ ไม่ คือเราได้ปลดปล่อยไง เราก็คือได้ใช้ตัวละครเป็นข้ออ้างค่ะ <chuckles>
อ๋อ
เป็นนางเอกไม่ต้องสวยมาก แต่ขี่ควายให้เก่งก็พอ
ตะกี้ควายเก่ง
ก็พอไม่ตกควายก็พอ <laughs>
เพราะเราก็เคยขี่ไปแล้วนี่
เคยขี่แล้วค่ะ แต่ที่จริงในฮอยอะคือต้องขี่ม้า แต่เบลบอกว่าพี่วีทเบลกลัวม้าม้าสูงอะขอขี่ควายได้ไหม <chuckles>
อ๋อ ออเดอร์มาออเดอร์มา
ใช่เพราะความจริงแล้วถ้าเป็นในฮอยอะเขาจะต้องขี่ม้ากันนะคะเขาจะ
เราต้องต้อนควาย
เท่กว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบเราทำไม่ถึง <chuckles>
เออ
ใช่เรารู้สึกคุ้นเคยกับมากันมากกว่า
ซึ่งจริงเราเคยขี่ม้ามะ
ไม่เคยมั้งคะโอ
ใช่ไห้ม
อาจจะแค่แบบถ่าย
เคยบุพเพลูก
อ๋อแต่ไม่ได้ขี่เองไม่ได้ขี่เองค่ะใช่
เออ
แล้วพอกลับมาครั้งนี้ชื่นใจไหม
หายเหนื่อย
ทั้งเรตติ้งแบบว่ามัน็พร้อม
ก ชื่นใจค่ะชื่นใจก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะก็ไม่คิดว่าเออแบบคนจะยังดูละครกันขนาดนี้ค่ะ
เออ มีคนฝากถามว่าอะไรทำให้แบบว่าละครเบลล่าทุกทีต้องเรตติ้งต้องมา
โอ้ยเบลว่าเป็น
เจ้าแม่เรตติ้ง
อืม
หลายเขาเรียกว่าน่าจะหลาย หลายอย่างอะมารวมกันค่ะมันอาจจะเป็นจังหวะที่เหมือนคนอาจจะเครียดอยู่แล้วพอเป็นละครเราที่ทำให้ทุกคนแบบได้หัวเราะได้ทุกคนอาจจะนึกถึงแบบเสียงหัวเราะแบบนี้หรือว่า
เออ
routine แบบนี้ในการที่เอ้ยเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งต้องมาเปิดดูละครอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจไหมล่ะเราเป็นเจ้าแม่เรตติ้ง
โอ้ยก็
มาทีไรก็ทุบทุกที
โอ้ยก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ยังแบบดูแล้วก็สนุกกันนะคะ
เออ
อย่างพุธพฤหัสนี้มันจะยังไงบ้าง
โดนของไปแล้วว่า
คุณพฤหัสนี้
ก็เดี๋ยวโดนแล้วโดนอีก <chuckles> เดี๋ยวมันก็จะมี
โน
โดนแล้วโดนอีก
ใช่มันก็จะมีเหมือนเหตุการณ์ที่
เออ
เออ นั่นแหละค่ะ <chuckles> มันก็ไม่เหมือนละครปกติทั่วไปสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่แบบไม่ค่อยได้เห็นเราอาจจะเออเขาเรียกว่าเข้าหาพระเอกหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เอา
เบลล่ารู้สึกไงว่าบทมันอาจจะดูไม่หนัก
หลายอย่าง
แต่ว่าสิ่งที่เขาให้แสดงมันจะหนักทั้งแบบว่า อย่างเงี้ย
บทตลก
คือความ จริงมันหนักนะ คือเล่นไปทุกฉากมันเหนื่อย มันใช้พลังเยอะมากทุกๆฉากเลยค่ะ แต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันจะมีคือความจริงแล้วเส้นเรื่องเขาก็จะปูไปแหละ เดี๋ยวมันก็จะมีเส้นเรื่องที่มีความเข้มข้นอะไรก็มีค่ะ
มันได้ดั่งใจเราไหมเบลเพราะว่าเบลรู้สึกว่าไม่อยากพักดราม่าก่อน อยากเล่น comedy แต่พอเจอแล้วมัน
มันได้
เออพอมันมาถึงจุดที่ต้องเป็น drama มันก็ drama จริงจังอยู่ค่ะสำหรับเรื่องราวมันก็ค่อนข้างใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยคือละครเรื่องนี้ไม่ได้มีแต่ comedy อย่างเดียวก็คือค่อนข้างครบรสแต่ว่าในแง่ของ comedy ก็เป็นอะไรที่ได้เล่นอะไรเยอะมากแล้วก็ได้ขายไอเดียก็ค่อนข้างเยอะค่ะ
คุยกับเพื่อนเจมส์ยังไงบ้าง ว่าเราสามารถทำลายอาถรรพ์ทุกอย่างได้ เพื่อนเจมส์คุยกับเพื่อนเจมส์เพราะว่าหลายคนกังวลไงว่าเบลล่ากับเจมส์จิมาเจอกันมันจะดูแบบ
อาถรรพ์อะไร อ๋อเหรอ <chuckles>
หลังจากที่ไม่เจอกันนานเลย
อ๋อค่ะเบลว่า เออต่างคนต่างเติบโตอ่ะต่างก็เหมือนไปรับวิชาอาคมของตัวเองมามั้งอย่างเงี้ยค่ะเออยังไม่ค่อยได้คุยกันหลังจากนั้นสักเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ดีใจอ่ะอืม
อย่างตอนนี้เพื่อนก็เติบโตแล้วว่าเพื่อนกำลังจะเป็นพ่อคน
รับขวัญหลานยังไงบ้างจ๊ะ
ใช่ค่ะ
เตรียมหรือยัง
แม่คำดวง
เตรียมหรือยัง
ยังเลยค่ะ
รับขวัญหลานยังไงบ้าง
แม่คำดวงมีไหมคะ
เห็นพี่ก้องบ่นอยู่แบบเอ้ยอย่ามาบอกนะว่าคลอดตอนไหนท้องแพง <chuckles> ค่ะ
โอ้ <laughs> เออ
แล้วขวัญเป็นอะไรดียังไม่รู้เหมือนกัน
แต่เราก็ ในกลุ่มสมบัติเราก็มีเยอะนะทองอ่ะ
<laughs>
ทองก็ราคาแพงด้วย
ปลดให้เหรอ <laughs>
แต่ก็ดีใจกับเจมส์เนาะ
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาจะขอแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ใน moment กับเขาเพราะว่าก็ตอนนั้นก็กำลังถ่ายเนี่ยแหละแบบจะขอแต่งแล้วนะ
เออ
ขอแต่งแล้วนะ
เออ
นี่มีกำหนดแล้วนะ
เออ
แล้วนี่ก็บอกว่าทำไมเธอแต่งเธอไม่ดูคิวฉันก่อนเลยฉันไม่ว่างสักวัน <laughs> เธอไม่ถามคิวฉันก่อนเลยอย่างงี้นี่คือเหตุผลที่ไม่ได้ไปร่วมงานสักงานเลยค่ะเพราะว่าแบบติดแบบติดทุกอันแล้วไปไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่จนตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อแล้ว
แรงมาก อ๋อตอนนู้น ก็รอหลานเนาะ
อย่างพอตอนนี้
แล้วเบลอะปกติเรียกเจมส์ว่าคุณแม่ไงนี่เบลก็เลยถามเจมส์ว่านี่ต้องเรียกคุณแม่หรือคุณพ่อเจมส์ก็ยังบอกว่าเป็นคุณแม่ต่อไปก็ได้ <chuckles>
<laughs> แล้วทำไมไปเรียกเจมส์มาคุณแม่อ่ะ
มันชินมาตั้งแต่ปดิวรัดาค่ะเรียกกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อ
อย่างนี้พอเขามีหลานเราต้องเตรียมยังไงบ้างเนิ่นๆ
ต้องเตรียมอะไรอะเบลว่า
เพราะว่าพี่เกก็โดนกดดันเรื่องทองไปแล้ว10 บาท
เออใช่พี่เกดให้แล้วก็ถือว่าทั้งวงการให้แล้วค่ะ
เรา เขา เอา <laughs> เอา
ตัวแทนเหรอแป๊บนึงเราเหมารวมเหรอ
ยก
อย่างนั้นเลยเหรอ
เรามาจากใช่ใช่เราอยู่วงการเดียวกัน
โอกาสนี้
ไม่นึกว่าเขามาวนๆเวียนๆในชีวิตเราบอกว่าหลานมาแล้วนะนู่นนี่นั่นต้องมาแบบ
ไม่เขาไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่หรอ เออ
เขาเหมือนจะสื่ออะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า
ไม่สื่อนะเขาค่อนข้างดีเลยแหละโอเคเลยไม่กดดันอะไรเลยค่ะใช่
<laughs> ยกหน้าที่ให้พี่เกดไป
ใช่พี่เกดดีใจด้วยคุณได้เป็นตัวแทนหมู่บ้าน <chuckles>
เบลล่าล่าสุดเห็นไปปฏิบัติธรรมอนุโมทนาบุญ
ค่ะ
ถึงขั้นที่บอกว่า
โอ้
ไปกี่วันอะไรยังไงบ้างเอ่ย
พักเบรกเลยเหรอคะ
ไปประมาณ5วันค่ะ
ต้องเคลียร์คิวไปเคลียร์คิว
คือช่วงนี้คิวค่อนข้างเคลียร์ง่ายหน่อยเพราะว่าเราจะแบบเหมือนจัดไปซ้ายไปขวาได้หน่อยค่ะเพราะว่าไม่ได้มีกำหนดแบบถ่ายอะไรที่มันเป็น project ยาวอย่างเงี้ยก็เลยเคลียร์ได้ค่ะเลยแบบไปเติมพลังนิดหนึ่งค่ะ
แล้ว5 วันคือปิดวาจาไม่ติดต่อเลย
ปิดวาจาปิดโทรศัพท์ค่ะใช่ไปที่เขาใหญ่ค่ะของพระอาจารย์ชยสาโรค่ะ
สงบดีไหมลูก
สงบมากเลยค่ะเพราะว่าคนไปร่วมประมาณ100 160 170แต่ไม่มีเสียงพูดกันเลยอย่างเงี้ยก็เหมือนได้ยินเสียงข้างในตัวเองเยอะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบพูดเยอะมากเลยในหัวอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็ร้องเพลงทั้งวัน
ร้องในหัว
คือ มันขึ้นมาเองค่ะใช่คือถ้าเราอยู่ในบรรยากาศอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้ตัวว่าเออแบบเออเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือเราทำงานอยู่ในวงการมันต้องแบบไปล้างออกหน่อยอย่างเงี้ย
หรอ
แสดงว่าวิธีนี้เป็นการชำระจิตใจแบบว่าเหมือนดีท็อกซ์ป่ะ
ใช่ส่วนตัวของเบลค่ะเพราะว่าเบลก็รู้สึกว่าเรารับอะไรมาเยอะแล้วอย่างเงี้ยก็ต้องแบบเคลียร์ออกบ้าง
จริงๆมันสามารถตัดได้ใช่ไหมเบลพอเราไปอยู่อย่างนั้นแล้วตัดจากโลกภายนอกได้เลย
ก็ตัดได้นะเพราะว่าเราเหมือนเตรียมตัวไปอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็บอกเคลียร์งานอะไรไว้อยู่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรต้องกังวล
มันทำให้เราได้ตกตะกอนทางความคิดเยอะไหมพี่เบล
ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะค่ะเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยแหละคือบางทีเรารู้แต่เรื่องข้างนอกเรื่องคนอื่นแต่ว่าเราไม่รู้แบบภายในข้างในตัวเองเลยอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ดีนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะพี่เบ ล insert